สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสิริวัลเสนารักษ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสบกเขียว วันนี้จะมานำเสนอ 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม ชื่อเรื่อง 5 กิจกรรม 9 กิจวัตร พัฒนายุวชน 5 ดี นำชีวีวิถีพุทธ
การบ้านก่อนนะ มาส่งการบ้านกันเก็บ ครับ การบ้านค่ะ ยังไม่เสร็จครับ เอ้าทำไมอ่ะหยุดไปตั้ง2 วัน เล่นเกมอยู่ครับ
น้ำมนต์ทำไมหนูถึงง่วงนอนล่ะลูก หนูนอนดึกต่อไปนี้หนูอย่านอนดึกนะคะ
เด็กขาดความรับผิดชอบต้องให้ครูมารดน้ำผักเอง
โอ้ซื้ออะไรมาเยอะแยะจะกินหมดเหรอลูก รู้จักเก็บเงินเก็บประหยัดอดออมบ้างสิลูก
จากที่เราคุยกันเนาะว่านักเรียนของเราเนี่ยมีปัญหาพอสมควร เราก็เลยน่าจะมาคุยกันว่าเราจะหาวิธีการแก้ไขปัญหายังไง
ผมคิดว่า ปัญหาก็น่าจะแบ่งเป็นสองส่วน
ค่ะ
ส่วนที่หนึ่งก็คือทักษะชีวิต
ค่ะ
ส่วนที่สองก็คือมีคุณธรรมจริยธรรม
ค่ะ
ครับผม
ค่ะคุณครูดารานะคะ อยากให้นักเรียนเนี่ยรู้จักการประหยัดแล้วก็การออมค่ะ
ค่ะ หนูคิดว่านักเรียนเนี่ยจะต้องมีสมาธิแล้วก็ตั้งใจเรียนให้มากกว่านี้ค่ะ
ของอุ้มนะคะ อุ้มคิดว่าฝึกให้เด็กรู้จักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะ คือให้นักเรียนรู้จักการคัดแยกขยะที่ถูกต้องค่ะ
ของนิดนะคะ นิดก็อยากให้เด็กเนี่ยรู้จักหน้าที่ของตนเองให้มากขึ้นนะคะ
ค่ะ งั้นผอ.ขอวิเคราะห์ตามหลักวิสัยทัศน์ของโรงเรียนเลยเนาะ วิสัยทัศน์โรงเรียนเนี่ยจะพูดเรื่องของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกับวิถีพุทธ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอ่ะผอ.ว่าเราจัด5กิจกรรมก็พอเนาะ ส่วนวิถีพุทธนะ เอาสักเท่าไหร่ดีนะ
สัก9ไหมคะ เป็นเลขมงคล
สัก9กิจวัตรเนาะ น่าจะดีเนาะ เพราะฉะนั้นเราจัดเป็นเนาะ5กิจกรรมแล้วก็9กิจวัตรเนาะ
ค่ะ
ดีครับผมว่าเมื่อเราทำกิจกรรมนี้เสร็จแล้วเนี่ยเด็กของเราน่าจะเป็นยุวชน 5D แน่ๆเลยครับ
ถ้าเกิดว่าเราทำได้อย่างนี้ เราก็จะลองพัฒนาดูก่อนนะว่ามันจะเป็นไปตามเป้าหมายของเราไหม ไปงั้นพวกเราไปทำพัฒนาเด็กกัน
วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำถามเกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป ทุกสิ่งกำเนิดนั้นสถิตสถานตั้งอยู่ไว้ถึงวันแตกสลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง จากเจ้าชายสุขหล่นฟ้าทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดง ทิ้งไปแห่งไหลหลงบำเพ็ญทุกรกิริยา แค้นกายจนหิวโหยร้องโรยสุดโสมเวทนา แล้วจึงได้รู้ว่าไม่ใช่หนทางสว่าง
เด็กๆเป็นเด็กดีมากขึ้น ปฏิบัติตัวได้น่ารัก ช่วยเหลืองานบ้าน รู้จักใช้เงินอย่างประหยัด ดิฉันคิดว่านวัตกรรมนี้เป็นนวัตกรรมที่ดี สามารถพัฒนาเด็กๆได้จริงค่ะ
เป็นนวัตกรรมที่ดี สามารถนำไปพัฒนาเด็กได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลอย่างแท้จริง
ทางโรงเรียนก็ได้พัฒนา ให้นักเรียนและบุคลากรของโรงเรียน เป็นคนดี คนเก่ง สามารถดำเนินชีวิตจนเป็นวิถีในการทำความดีได้ จนที่เป็นประจักษ์ของทุกฝ่าย และสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับโรงเรียนอื่นได้ เป็นที่ชื่นชมของทุกฝ่ายทั้งบ้าน วัด และโรงเรียนตามหลักบวร เป็นที่น่าชื่นชมและสนับสนุนในการทำความดีอย่างต่อเนื่อง ตามนวัตกรรมนี้อย่างเห็นได้ชัด และปฏิบัติจริง เจริญพร
นวัตกรรมนี้เป็นนวัตกรรมที่ดี สามารถจะไปพัฒนาเด็กนักเรียนได้ ซึ่งจะมีผลทำให้เด็กนักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรมเป็นเด็กดีเป็นเด็กเก่งได้ ต้องขอชื่นชมโรงเรียนวัดสบถเขียว ที่จัดกิจกรรม ที่สามารถปฏิบัติจริงได้
ขอชื่นชมโรงเรียนวัดสบกเขียวนะคะที่สามารถพัฒนานวัตกรรมดังกล่าว และนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับนักเรียน จะเห็นว่านักเรียนของโรงเรียนวัดสบกเขียวเนี่ยมีคุณธรรมจริยธรรม สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับโรงเรียนอื่นได้ ซึ่งโรงเรียนต่างๆเนี่ยสามารถนำนวัตกรรมของโรงเรียนวัดสบกเขียวเนี่ยไปประยุกต์ใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์ได้ต่อไปค่ะ
จากการที่โรงเรียนวัดสบกเขียวได้นำ 5 กิจกรรม 9 กิจวัตรพัฒนายุวชน 5 ดี นำชีวีวิถีพุทธมาใช้เป็นแนวทางในการพัฒนานักเรียน ก็ปรากฏว่า นักเรียนนั้นมีคุณลักษณะ ที่พึงประสงค์ ตามที่โรงเรียนต้องการ เป็นที่พึงพอใจของผู้ปกครองและชุมชนจนได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องตลอดมา ต้องขอชื่นชมและเป็นกำลังใจในการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นต่อไปครับ